อ่ะสวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับจะมานำเสนอ ตัวอย่างระเบียบวินัยนะครับหรือความเป็นพลเมืองที่ดีนะครับซึ่งมีทั้งแบบที่ดีแล้วก็แบบที่ควรปรับปรุงนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทราบกันก่อนนะครับว่าคำว่าพลเมืองที่ดีหมายถึงอะไรนะครับ ซึ่งคำว่าพลเมืองที่ดีนะครับจะหมายถึงว่าประชาชนหรือราษฎรหรือประสงค์นิกรนะครับที่ประพฤติตนให้เป็นไปตามระเบียบ กฎหมายกฎเกณฑ์นะครับหรือข้อบังคับต่างๆของสังคมนะครับโดยบุคคลดังกล่าวนะครับจะต้องมีหน้าที่และมีความรับผิดชอบนะครับในการปฏิบัติตนให้เกิดประโยชน์แก่สังคมแล้วก็ประเทศชาตินั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงตัวอย่างนะครับพลเมืองที่ดีกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะยกตัวอย่าง มาก็คือว่าเป็นการตรวจวัดอุณหภูมินะครับก่อนเข้าสถานที่ต่างๆนะครับตามจุดที่เขากำหนดไว้นะครับ อ่ะซึ่งตัวอย่างนี้นะครับเราได้ไปถ่ายทำมาที่อ่าตลาดมอดินแดงนะครับหลังคอมเพล็กซ์นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือการ การสวมหน้ากากอนามัยนะครับขณะอยู่ในที่ชุมชนนะครับซึ่งเป็นการรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะครับไม่การไม่ใช่การนำเอาโรคไปแพร่ให้กับคนอื่นนะครับแล้วก็ ป้องกันโรคจากที่อื่นเข้าสู่ตัวเราได้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการประกาศตามหาเจ้าของนะครับซึ่งอ่าไม่ใช่ของของเรานะครับเราพบเห็นของคนอื่นที่หลงลืมไว้นะครับแล้วก็มีการประกาศลงในกลุ่มนะครับซึ่งขอบคุณนะครับแฟนเพจอ่า เค เค ยู Group วี สอง นะครับซึ่งตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการประกาศตามหาเจ้าของนะครับอ่าคนที่ลืมกระเป๋าเงินนะครับแล้วก็ลืมเป็นแหวนนะครับ อ่านะครับต่อมานะครับเราจะมาดูตัวอย่างนะครับความเป็นพลเมืองที่ควรปรับปรุงหรือหรือตัวอย่างพลเมืองที่ไม่ดีนั่นเองนะครับคือตัวอย่างที่เรานำมานะครับเป็นการไม่เคารพกฎกติกาหรือคำชี้แจงนะครับ คือบริเวณนั้นนะครับมีป้ายนะครับเขียนว่าห้ามจอดบริเวณนี้นะครับ อ่าแต่ก็ยังมีคนนะครับฝ่าฝืนนะครับมีการนำรถไปจอดในบริเวณที่ป้ายนะครับกำหนดไว้ว่าห้ามจอดในบริเวณนี้นะครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นการทิ้งขยะไม่ถูกที่นั่นเองนะครับเราควรจะทิ้งขยะนะครับลงถังขยะทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งตามอำเภอใจนะครับไม่ว่าเราจะทิ้งที่ไหนก็ได้อะไรอย่างนี้เนาะเราควรจะทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะครับเพื่อความสะอาดแล้วก็น่ามองนะครับสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ